ถ้าคุณดื่มคาราบาวแดงแล้วอยากเป็นผู้โชคดีแบบเขาเหล่านี้
ส่งที่ไปรษณีย์ตู้ปนประมาณ10 กว่าฝา
ขอบคุณคาราบาวแดงจับจริงแจกจริง
ดื่มทุกวันครับผมประมาณเกือบ200 ฝาที่ไปรษณีย์ครับผมคาราบาวให้จริงแจกจริงครับผม
เพียงแค่เขียนบีบส่งมาที่ตู้ปณ.2 บางปะกงฉะเชิงเทรา 24130 ทุกฝาที่คุณส่งมาถึงเราแน่นอนรีบส่งมาได้เลยจับล้านครั้งที่ 18 พุธที่ 11 มิถุนายนนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4
เย้
คาราบาวแจกมอเตอร์ไซค์ไปแล้วกว่า 1,000 คันสร้างอาชีพไปแล้วกว่า 1,000 คนและยังแจกต่อเนื่องยันสิ้นปี
และเราเพิ่งได้เศรษฐีทองล้านคนที่ 17 เมื่อวานหมาดๆนี่เองค่ะโชคดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะอย่างที่บอกผู้โชคดีมีอยู่ทุกภาคบอกเลยง่ายๆแค่ส่งฝามาก็มีสิทธิ์ค่ะ
เพียง10 บาทก็ทำให้ชีวิตพลิกกลายเป็นเศรษฐีคาราบาวแดงราคา10 บาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ส่วนวันนี้นะคะใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition คันที่ 1,014 จากคาราบาวเราไปลุ้นกันเลย ผู้โชคดีจะเป็นใครเรามาลุ้นกัน
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โห
ได้ผู้โชคดีแล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณเสรีเพชรรัตนโมราจากจังหวัดพัทลุง
กติกาลุ้นล้านมอไซค์300 คันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ8 พฤศจิกายน 2568